เราจะเย็บริมเล็กย้วยเลขหนึ่งเนี่ยนะคะหลังจากที่เราตัดผ้าออกมาแล้ว แล้วเราก็กลิ้ง เราจะตัดผ้าเนี่ยพอดีกับกระดาษ เส้นรอบนอกเนี่ยนะคะ เราจะตัดพอดีกับกระดาษแล้วเราก็กลิ้งเราก็จะกลิ้งเส้นนี้ค่ะลงไป นะคะทีนี้พอเรากลิ้งแล้วเนี่ยเราจะได้แบบนี้พี่หงจะใช้สีอ่อนเพราะว่าเดี๋ยวเย็บริมเล็กแล้วเดี๋ยวเขาจะเลอะ พอเห็นนะคะ พอเรากลิ้งแล้วเนี่ยเราจะไปเดินเส้นก่อน จากกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดกระดาษตามแนวนี้เลยค่ะ วงนอกเนี่ยเราจะตัดเท่าเส้น นะคะทีนี้วงในเราก็จะเดินเส้นเนี่ยค่ะเราจะเดินระยะประมาณ1เซนกะด้วยตีนผีนะคะ เดินเพื่อไม่ให้เขายืดออกอย่างนี้ ทีนี้ก่อนจะเดิน คือถ้าอย่างเงี้ยเราไปเดินเลยเนี่ยผ้าเขาก็จะโยเยะนะคะเพราะว่าเขาเป็นผ้าชีฟอง เราจะกลิ้งแบบนะคะใส่กระดาษอีกคู่หนึ่ง แต่เราไม่กลิ้งเต็มนะคะเราจะกลิ้งเฉพาะวงที่เราจะเดินเนี่ยค่ะ นะคะจะเห็นว่า กลิ้งไม่หมดนะคะ เราจะกลิ้งแค่วงนี้ค่ะอันนี้เขาจะกลับหัวกันนะคะเพราะว่ามีซ้ายและมีขวานะคะพอเรากลิ้งอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็นำผ้าเนี่ยค่ะมาวาง ผ้าที่เราตัดแล้วนะคะหาคู่กันให้เจอนะคะ นำมาวาง เนี่ยค่ะเขาก็จะลงล็อกกันอย่างนี้ลงล็อกกันพอดีนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเย็บเนี่ยเขาจะขยื่นใช่ไหมเราจะใช้กระดาษเป็นตัวยึด พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็กัดเข็มหมุดค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเส้นนี้ เดินถอยออกมานะไม่เดินตรงเส้นนะคะเพราะเดี๋ยวตรงนี้เราจะตัดผ้าเนี่ย พอดีเส้นดังนั้นเราจะเดินถอยออกมา1เซน เราจะเดินห่างออกมา ระยะ1ตีนผีนะคะ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราจะใช้นะคะ เวลาเดินก็เนี่ยค่ะค่อยๆหมุนกระดาษ เพราะว่าเรายึดเขาไว้หมดแล้วนะคะดังนั้นเวลาเราเดินเราจะต้องค่อยๆหมุนกระดาษ เขาจะไม่เดินเป็นเส้นตรงนะคะเขาจะเดินเป็นเส้นโค้ง เดินจนรอบเลยค่ะ เดินเส้นแล้วเนี่ยนะคะ เราเดินเส้นแล้วทีนี้เรามามาร์คเครื่องหมายค่ะ ตอนที่เรากลิ้งเนี่ยเราก็จะมี ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือหลัง ตรงนี้คือย้วยคอหลังด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นแขน เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย เราจะนำผ้าค่ะมาหลบ ตรงนี้นะคะ หลบแค่ช่วงที่จะเป็นแขนเนี่ยค่ะ เพราะว่าส่วนหลังกับข้างหน้าเนี่ยเราจะเข้าไปที่ตะเข็บนะคะ ดังนั้นเราถึงต้องมาร์คเครื่องหมายค่ะ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าเราจะต้อง หลบถึงจุดไหนนะคะ เราหลบจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ เราก็ฉีกกระดาษออกเลยค่ะ นี่ก็คือข้างหลัง คือถ้าเราคว่ำ ถ้าเราเอาด้านนี้ออก อันนี้ก็คือข้างหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะคือส่วนที่เราจะไปสอยติดกับแขน ดังนั้น ส่วนตรงนี้เราจะต้องมีผ้าหลบตรงนี้ซะก่อน ใช้ผ้าเฉลียงค่ะ จับสันทบ แล้วก็ หลบกุ้นกันนะคะ แค่ช่วงนี้ แค่ช่วงแขนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยค่ะ ที่จะไปใส่กับข้างหน้า ตรงนี้จะไปใส่กับข้างหน้า ตรงนี้คือกลางหน้านะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็คือย้วยที่เดี๋ยวเราจะทำกุหลาบ จะให้ดอกใหญ่เท่าไหร่นะคะ เราก็รูดกระตุกรูดตรงเนี้ย พอรูดแล้วเขาก็จะม้วนเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยจับให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เขาก็จะได้อย่างนี้ ตรงนี้จะคือกลางหน้านะคะ ทีนี้